MiG-41 หรือที่รู้จักในชื่อโครงการ PAK DP ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางว่าเป็นเครื่องบินขับไล่และสกัดกั้นรุ่นอนาคตของรัสเซีย ซึ่งถูกวางบทบาทให้มาแทนที่ MiG-31 อันโด่งดัง โดยแนวคิดหลักของ MiG-41 คือการเป็นอากาศยานที่มีความเร็วสูงมาก ระยะปฏิบัติการไกล และสามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วนทั้งเครื่องบินล่องหนขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง และแม้แต่เป้าหมายใกล้ชั้นอวกาศแนวคิดที่ถูกเผยแพร่ออกมาระบุว่า MiG-41 อาจถูกจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 ซึ่งไม่ได้เน้นเพียงการรบทางอากาศแบบดั้งเดิม แต่รวมถึงการทำงานร่วมกับระบบอัจฉริยะเครือข่ายข้อมูล และเทคโนโลยีขั้นสูงหลายด้านจุดเด่น ที่ทำให้ MiG-41 ถูกขนานนามว่าอาจเป็นนักล่าที่เร็ว และร้ายแรงที่สุด ในอนาคต คือสมรรถนะด้านความเร็ว ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจทำความเร็วได้ตั้งแต่ Mach 4 ถึง Mach 5 สูงกว่าเครื่องบินรบที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันเกือบทั้งหมด ความเร็วระดับนี้ไม่เพียงช่วยให้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังเพิ่มความอยู่รอดในการปฏิบัติการเนื่องจากศัตรูจะตอบสนองได้ยากนอกจากนี้ยังมีแนวคิดว่า MiG-41 จะสามารถบินในระดับความสูงมาก อาจใกล้หรือเกินขอบเขตของชั้นบรรยากาศปกติทำให้มีความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมายที่เครื่องบินทั่วไปเข้าถึงได้ยาก ในด้านโครงสร้าง และวัสดุมีการพูดถึงการใช้วัสดุทนความร้อนขั้นสูง เพื่อรองรับการบินด้วยความเร็วสูง เป็นเวลานานควบคู่กับการลดการสะท้อนเรดาร์ในระดับหนึ่งแม้ว่าเครื่องบินประเภทนี้จะเน้นความเร็วมากกว่าความล่องหนเต็ม รูปแบบก็ตามระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ถูกคาดหวังว่าจะเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดมีการประสานข้อมูลจากเรดาร์ DCA เซ็นเซอร์อินฟราเรดและแหล่งข้อมูลภายนอกผ่านระบบประมวลผลอัจฉริยะ นี่อาจใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการตัดสินใจทำให้นักบินรับรู้สถานการณ์ได้อย่างเหนือชั้นอาวุธที่ MiG-41 อาจบรรทุกได้ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลพิเศษ ซึ่งเหมาะกับบทบาท การสกัดกั้น รวมถึงแนวคิดเรื่องอาวุธต่อต้านดาวเทียม และการรับมือกับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสนามรบในอนาคตแม้จะมีข้อมูลและคำกล่าวอ้างมากมายเกี่ยวกับสมรรถนะอันน่าทึ่งแต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ MiG-41 ยังอยู่ในขั้นพัฒนาแนวคิดหลายอย่างยังเป็นการคาดการณ์และอาจมีการปรับเปลี่ยนตามข้อจำกัด หานเทคโนโลยีงบประมาณและสถานการณ์ทางยุทธศาสตร์นักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่าแม้โครงการนี้จะสะท้อนความทะเยอทะยานของอุตสาหกรรมการบินรัสเซียแต่เส้นทางสู่การเป็นเครื่องบินปฏิบัติการจริงยังต้องใช้เวลาอีกหลายปี ดังนั้นภาพของ MiG-41 ในปี 2026 จึงควรถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของทิศทาง และแนวคิดแห่งอนาคตมากกว่าจะเป็นอาวุธที่พร้อมรบเต็มรูปแบบอย่างไรก็ตามหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จตามที่วางไว้ MiG-41 ก็อาจกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงพลังและมีเอกลักษณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทหารและเปลี่ยนสมดุลของการสก่อ ฮัดกั้นทางอากาศในยุคใหม่ได้อย่างมีนัยสำคัญ